แนะนำแอป Zipmex ศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลประเทศไทยถูกกฎหมายนะครับ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแอปได้ทั้ง App Store และ Play Store เลยนะครับไปไปดูเลย เปิดเข้าแอปไปเลยนะครับ หน้าตาแอปก็ไม่ยุ่งยากเลยนะ ราคาณตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ Zipmex Token โดยบริการของ Zipmex ชูโรนเลยนะ คุณสามารถสร้างรายได้แบบ Passive Income ได้ทั้ง Zip Up และ Ziplock อ่าผมจะยกตัวอย่าง ziplock ดีกว่า ziplock เนี่ย คุณเพียงแค่ซื้อ Zipmex Token แล้วก็นำมาล็อกเป็นเวลา เก้าสิบ วันนะครับ สิทธิประโยชน์ก็ตามรูปเลยนะครับ ถ้าคุณฝาก สองหมื่น ก็จะได้รับโบนัส สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียด อ่า ที่เขาจ่ายให้ผม อ๋อไม่ใช่ที่ผมเอาไปล็อก และอันนี้ก็คือรายละเอียดที่เขาจ่าย ข้อดีของ Zipmex ก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมในการซื้อขายนะครับ แต่เหรียญที่ใช้ในการซื้อขายเนี่ยมันอาจจะน้อยไปหน่อยนะ การยืนยันตัวตนณตอนนี้ผมบอกเลยว่ารอค่อนข้างนาน เพราะว่าหลายๆคนก็อยากจะเข้ามาซื้อขายเหรียญ Zipmex Token กันมากขึ้น ความปลอดภัย อันนี้ผมขอตั้งค่าเปิดใช้งาน Face ไอ ดี เพราะปัจจุบันผมตั้งค่าไว้แค่เปลี่ยนพิน คุณสามารถเชิญเพื่อนได้ด้วยนะ ถ้าเพื่อนคุณล็อกเหรียญที่เขากำหนดไว้ คุณและเพื่อนก็จะได้เหรียญ Zipmex ทั้งคู่ อันนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการซื้อเนาะ อ่า ผมจะซื้อเหรียญ Zipmex Token ไม่ยากเลยนะครับ เพื่อนก็เลือกซื้อขาย แล้วก็เลือก Zipmex Token ณ จุดนี้คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะแบ่งซื้อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมก็จะซื้อหมดเลย เพราะตังค์ผมมีแค่นี้ที่เหลือในพอร์ต ก็ไม่ยากเห็นไหม กดยืนยันคำสั่งไปเลย ง่ายนิดเดียว คลิปนี้นะครับ ผมไม่ได้เป็นการชี้นำว่าคุณจะต้องมาซื้อเลยนะ เป็นเพียงอ่ายกตัวอย่างเนาะ การลงทุนมันมีความเสี่ยง แต่ถ้าคุณไม่เสี่ยงคุณก็จะไม่ก้าวไปข้างหน้านะครับ ถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดไปขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว